ความเจริญในธรรมจะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ ก็นำเสนอเรื่อง ท่านปัญจวัคคีย์ทูลขอบรรพชาอุปสมบท คือท่านอัญญาโกณฑัญญะได้ ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ได้บรรลุธรรม ได้รู้ธรรมแจ่มแจ้งแล้วมีธรรมอันยิ่งแล้วอันอย่างลงแล้ว ข้ามความสงสัยได้แล้ว ปราศจากถ้อยคำ แสดงความสงสัย ถึงความเป็นผู้แกล้วกล้าไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดา ได้ทูลคำนี้ต่อพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอ พึงได้บรรพชาพึงได้อุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าข้า ประเด็นตรงนี้เป็นการแสดงถึงสถานะของพระอัญญาโกณฑัญญะซึ่งเป็นพระยาบุคคลระดับโสดาบัน คือได้เห็นธรรมแล้ว เห็นธรรมในที่นี้แปลว่าธรรมจักษุคือได้ดวงตาเห็นธรรม ผลจากการได้ดวงตาเห็นธรรมของท่านนั้น เราสามารถจะมองผ่านได้สี่ด้านด้วยกัน ด้านแรกก็คือ ละสังโยชน์ได้สามประการ คือสักกายทิฏฐิ ความเห็นเป็นเหตุถือตัวถือตนเป็นตัวเป็นตนมีตัวมีตน จึงถือว่าเป็นด่านสำคัญที่ แยกตัวเองออกไปจากโลก เพราะว่าตราบใดที่ยังเป็นโลกอยู่นั้นจะมีความรู้สึกเป็นเราเป็นเขาเป็นของเราของเขา แล้วก็เป็นตัวเป็นตนของเราตัวเป็นตัวเป็นตนของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนนั้นจะมีอำนาจอิทธิพล ที่รุนแรง และนำไปสู่การเข่นฆ่าทำลายล้างกันเป็นศึกสงครามกันก็เพราะว่ารู้สึกเป็นตัวเป็นตน จนถึงกับ อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องถูกทำลายไป โดยฝ่ายตนจะยังคงอยู่ ดังนั้น พระโสดาบันท่านจึงทำลายสักกายทิฏฐิ ความเห็นเป็นเหตุถือตัวถือตนลงไปได้ แล้วก็ทำลายวิจิกิจฉาคือความเคลือบแคลงสงสัย ไม่แน่ใจในคุณของพระรัตนตรัย ในใจสิกขา ตลอดถึงในชีวิตอดีตอนาคตทั้งอดีตอนาคตและในกฎของปัจจัยการได้ ศีลพัตตปรามาสคือการถือมั่นโดยศีลโดยวัดโดยข้อปฏิบัติที่ ปักใจฝังใจกันมาจนเคยชิน นี่ก็มองจากการละสังโยชน์ คือกิเลสที่ผูกใจสัตว์ไว้ซึ่ง มีลักษณะอยู่ลึกนะฮะ คือถ้าเกิดคลุ่มรุมใจท่านเหล่านี้สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่านิวรณ์แต่ว่า มันเกิดอยู่ข้างล่าง เรียกว่าสังโยชน์ คือกิเลสที่ผูกใจสัตว์อยู่ ก็เป็นกิเลสชั้นหยาบชั้นกลางอันนี้เรียกว่าชั้นละเอียด ประการต่อไปก็คือว่า มองจากปัญญาของท่าน ปัญญาของท่านก็สมบูรณ์เรียกว่าทิฏฐิสัมปันโนคือสมบูรณ์ด้วยทิฏฐิคือความเห็น ถ้ามองจากไตรสิกขา ศีลของท่านก็สมบูรณ์สมาธิพอประมาณปัญญาพอประมาณแต่เป็นศีลที่เกิดขึ้นด้วยองค์มรรค คือหมายความเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปสมาทานเป็นการละได้อย่างเด็ดขาด คือไม่ต้องสำรวมระวัง ในศีล ต่อไปนะฮะคือมันสำรวมระวังโดยอัตโนมัติ การเคลื่อนไหวของท่านก็เป็นศีลไปโดยธรรมชาติธรรมดา แต่ก็ในด้านของศรัทธา ท่านก็เชื่อมั่นไม่หวั่นไหวในคุณพระพุทธเจ้าในคุณพระธรรมในคุณพระสงฆ์ แล้วก็ ในไตรสิกขา รวมแล้วก็เรียกว่ามีธรรมได้เห็นแล้ว แต่บรรลุแล้วก็คือบรรลุ โสดาปัตติผล ได้รู้ธรรมแจ่มแจ้งแล้ว คำว่าแจ่มแจ้งในที่นี้คือปราศจากความเคลือบแคลงสงสัยในธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไปแล้ว หมายความว่าจากความขุ่นมัว ความเคลือบแคลงสงสัยความไม่แน่ใจความไม่รู้ในธรรมะลงไปได้ แต่ว่าไม่ได้หมายความมารู้ทั้งหมดนะฮะ เพียงแต่ว่า ได้รู้แจ่มแจ้งคือเรื่องบางเรื่องก็ใช้ศรัทธาเรื่องบางเรื่องก็ใช้ปัญญา ว่าท่านสมบูรณ์ด้วยปัญญาแล้วก็สมบูรณ์ด้วยศรัทธา จึงไม่มีปัญหาใน คำสอนของพระพุทธเจ้า มีธรรมอันหยั่งลงแล้วก็คือว่าธรรมะปรากฏประดิษฐานอยู่ภายในจิตของท่าน ข้ามความสงสัยได้ ปราศจาก ถ้อยคำแสดงความสงสัยคือไม่ได้พูดไม่ได้แสดง อาการอะไรให้เห็นว่าไม่แน่ใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า คำถามของพระบุคคลระดับโสดาบันนั้น จะไม่ถามอะไรในแนวที่เป็นความสงสัย แต่ว่าจะถามในแนวที่ ต้องการอยากรู้ ต้องการ เทียบเคียงความเข้าใจของท่านเอง เช่น ในเรื่องหนึ่งท่านมีความรู้เห็นมาอย่างนั้นก็กราบทูลถามพระพุทธเจ้าซึ่งพระเจ้าก็จะทรงยอมรับ แล้วก็กลายเป็นคนที่มีความกล้าหาญ ไม่หวั่นไหวไปตามกระแสเสียงของบุคคลเหล่าอื่น แล้วก็ใครจะอ้างอย่างไงก็ตามคือไม่เชื่อคำสอน ของคนอื่นในคำสอนของพระศาสดา สมมติว่าใครจะกล่าวแผกออกไปจากคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ไม่เชื่อ แต่ว่าคนสามัญชนทั่วไปนั้นพึงสังเกตว่า เรามักจะมีคำการกล่าวอ้าง เวลามีการพูดถึงคำสอนพระพุทธเจ้า เรามักจะไปพูดว่าเขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้เขาว่าอย่างโน้น แม้แต่เรื่องหลักๆเรื่องที่เป็นความรู้ระดับพระญาณเนี่ย เราก็ยังมีแสดงอาการลังเลสงสัย เห็นบอกว่าเขาว่า อย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้ ว่าคนเราตายแล้วเกิด ตายแล้วก็สูญไปเลยไม่ต้องเกิดอีก หรือว่า นิพพานเป็นอัตตาอะไรต่างๆมันแสดงถึงความไม่แน่ใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งๆที่ตัวเองอ่านคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่แต่ว่า ไปเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่ง ซึ่ง คนที่อยู่ในระดับนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเนี่ยท่าน จะไม่หวั่นไหวไปตามนั้น เคยมีท้าวสักกะได้ทดลอง ท่านสุปพุทธกุฏิ หรือชื่อสุปพุทธกุฏิท่านก็เป็นโรคเรื้อนนะฮะเป็นขอทานแล้วก็เป็นโรคเรื้อนด้วย แต่ได้ฟังเทศในสำนักของพระพุทธเจ้าและบรรลุมรรคผลเป็นพระโสดาบัน ท้าวสักกะต้องการจะทดลองว่าท่านเป็นมั่นคงหนักแน่นขนาดไหน จึงได้ เอาทองคำบรรทุกมาเต็มเล่มเกวียนบอกว่า ให้ท่านปฏิเสธว่าพระพุทธเจ้าไม่เป็นพระพุทธเจ้าพระธรรมไม่เป็นพระธรรมพระสงฆ์ไม่เป็นพระสงฆ์ แล้วท่านก็จะให้ทองคำทั้งเล่มเกวียน ท่านสุปพุทธะไม่รับ แล้วก็มีหนำคำตำหนิท้าวสักกะเทวราชที่ไปหาว่าท่านจนที่จริงท่านรวยด้วยอริยทรัพย์ มีศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะเป็นต้น หรือว่านางธนัญชานีพระมณี สามีบังคับให้ แกไม่กล่าวนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้า ต่อหน้าพวกพราหมณ์ทั้งหลาย แต่แกก็เผลอกล่าวออกไปสามีก็โกรธก็จะฆ่าให้ตาย เอาดาบมาแล้ว แกก็บอกว่าคุณก็ฆ่าฉันได้เฉพาะร่างกาย แต่ฆ่าจิตใจที่เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าไม่ได้ ในสุดสามีเลยไม่รู้จะทำอะไรกับแก บางคนระดับนี้แล้วนี่เป็นอันวางใจได้เลยว่า ไม่มีการเปลี่ยนศาสนาไม่มีความแกว่งสับสนแต่ประการใด ก็เรียกว่าถึงกระแสของพระนิพพาน มีการไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา คือจะหมุนวนอยู่ในสังสารวัฏอีกก็ไม่เกิน7 ชาติ แต่จึงแสดงไว้เป็น3ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกเรียกว่าเอกพีชีคือจะเกิดอีกหนึ่งชาติ ประเภทที่สองเรียกว่าโกลังโกละคืออาจจะเกิด2ชาติ3ชาติ4ชาติ5ชาติ6ชาติก็ได้ แต่อีกประเภทหนึ่งนะเกิด7ชาติ มี7ชาติเป็นอย่างยิ่งนะฮะ หมายความว่าไม่เกิน7ชาติ จากนั้นพระพุทธเจ้าจึงรับสั่งว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด จะตรัสต่อไปว่าธรรมเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุขแห่งสุดโดยชอบเถิด นี่ก็เป็นการให้การบรรพชาอุปสมบทในสมัยแรก เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา เอหิภิกขุอุปสัมปทาแปลว่าการอุปสมบทด้วยการเรียกให้เป็นภิกษุมาเถิด แล้วท่านผู้นั้นก็เป็นภิกษุไปโดยอัตโนมัติ อย่างที่บอกไว้ในวันก่อนว่าท่านบอกว่านะ คือมีจีวรที่เป็นทิพย์นี่ เกิดขึ้นมาห่มร่างกายของท่าน แล้วก็ศีรษะ ที่ผมรกอยู่ก็หายไปเลย เป็นไปโดยอัตโนมัติ ตามแรง ของบารมีธรรมที่ท่านได้สร้างสมอบรมไว้แล้วก็ เป็นบุญญานุภาพเกิดอนุภาพแห่งบุญ อาจจะเป็นพุทธานุภาพด้วยนะ เพราะว่าแม้แต่ยุคต้นๆเนี่ยจากการสังเกตก็ปรากฏว่าไม่ได้ให้เอหิภิกขุอุปสัมปทาทุกองค์ไป บางองค์ท่านไม่เคยมีบารมีสร้างสมอบรมมาในการ บริจาคผ้าไตรจีวรถวายพระภิกษุเลยตลอดภพชาติต่างๆเนี่ย ก็ ต้องไปหาจีวรมาบวช พระพุทธเจ้าจึงจะบวชให้ต้องไปหาจีวรมาเพราะว่าจีวรไม่เกิดด้วยฤทธิ์เนี่ยไปกล่าวเอหิภิกขุไม่ได้ ต้องไปห่มต้องไปหาผ้ามาก่อน แล้วคงรับสั่งเป็นเอหิภิกขุนะ ครั้นต่อมาพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงประทานโอวาทสั่งสอน ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลายที่เหลือจากนั้นด้วยธรรมิกถา เรียกว่าปิณกะปกิณกะเทศนา ก็สอนกันอยู่เรียกว่าบรรลุไปวันละรูปวันละรูปวันละรูป พอถึงจุดหนึ่งก็ ดวงตาเห็นธรรมปราศจากธุลีปราศจากมลทินได้เกิดขึ้นแก่ ท่านวัปปะและท่านภัททิยะว่า จึงได้สิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งสองได้เห็นธรรมแล้วได้บรรลุธรรมแล้วเช่นเดียวกับ พระอัญญาโกณฑัญญะ แล้วก็ได้บรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาโดยพระพุทธเจ้ารับสั่งให้เป็นภิกษุมา เช่นเดียวกับที่รับสั่งแก่พระอัญญาโกณฑัญญะ ก็แสดงว่าบรรลุกันมาตามลำดับ เพราะว่า ปัญจวัคคีย์นั้นก็คือ อัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิ ครั้งนั้น ท่านทั้งสามคือพระอัญญาโกณฑัญญะท่านวัปปะท่านภัททิยะ ก็ ไปเที่ยวบิณฑบาตและนำอาหารมาถวาย และทรงประทานโอวาทสั่งสอนภิกษุที่เหลือโดยธรรมิกถา ภิกษุเที่ยวไปบิณฑบาต นำบิณฑบาตมาได้มาทั้งหกรูปนั้นก็เลี้ยงชีพด้วยบิณฑบาตนั้น ก็เรานึกดูภาพการ บังเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นการเสี่ยงชีวิตไม่ใช่ธรรมดาทีเดียว คือว่าคนที่บวชก็ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนไม่รู้จะนอนที่ไหนไม่รู้จะกินที่ไหนไม่รู้จะอาบน้ำที่ไหน ไม่รู้จะขับถ่ายยังไงอะไรต่ออะไรเนี่ย ก็เรียกว่าไปเสี่ยงเอาทั้งหมด แต่เป็นปรากฏการณ์ที่อัศจรรย์ว่าพระองค์สามารถประดิษฐานพระพุทธศาสนาได้สำเร็จอย่างน่าทึ่ง การเจริญเติบโตของพระที่เข้ามาบวชเนี่ย เราจะเห็นว่า ดูสถานะแล้วไม่น่าจะอยู่กลางดินกินกลางทรายได้นะแต่ว่าท่านก็อยู่ของท่านได้ เพราะบางคนร่ำรวยบางคนเป็นกษัตริย์ มีสถานะ สูงส่งแล้วก็มีความสะดวกสบายอยู่ในฆราวาส แต่พอถึงจุดหนึ่งท่านก็มาอยู่ตามโคนไม้ตามถ้ำตามเขา ตามป่าดงพงไพรได้ โดยไม่เดือดร้อนอะไร นึกถึงบรรยากาศใน ประเทศอินเดียนะครับ คือถ้าเราดูตอนนี้ก็เป็นฤดูฝน แล้วก็ ต่อไปก็ถึงฤดูหนาวนะ แถวเดือนตุลาแถวนี้ก็หนาว แล้วก็หนาวไปแถวถึงเดือนกุมภามีนานั่นนะ ก็แสดงว่าท่านก็อยู่กับท่านได้ เป็นเรื่องที่ถ้าเราคิดแล้วก็อัศจรรย์ทีเดียว หรือผ้าผ่อนก็เท่าที่มีนะฮะผ้าผ่อนก็เท่าที่มี ก็สมัยแรกก็มีแค่2ผืนเท่านั้นเอง ผืนที่3เพิ่งมีในตอนหลังพระสังกตินั้นเพิ่งมีในตอนหลัง ครั้นต่อมาเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ได้สั่งสอน อีก2ท่านนะครับ ดวงตายธรรมปราศจากธุลีปราศจากมลทินได้เกิดขึ้นกับท่านมหานามะและก็ท่านอัสสชิ เช่นเดียวกันนะฮะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งสองได้เห็นธรรมแล้วได้บรรลุธรรมแล้ว ได้รู้ธรรมแจ่มแจ้งแล้วมีความมีธรรมอันอย่างลงแล้ว ข้ามความสงสัยได้แล้วปราศจากถ้อยคำ แสดงความสงสัยถึงความเป็นผู้แกล้วกล้า ไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดา ได้ทูลคำนี้ ต่อพระผู้มีพระภาคว่า ขอข้าพระองค์ทั้งสองพึงได้บรรพชาพึงได้อุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าข้า จากนั้นพระพุทธเจ้าก็รับสั่งให้บวชเป็นภิกษุมา ก็ตกลงว่ามีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกในคราวนั้นก็6รูป ทั้งพระพุทธเจ้านะครับ พระเจ้าก็เสด็จประทับอยู่ที่อิสิปตนมฤคทายวันนั่นเอง ก็ได้แสดงอนัตตลักขณสูตร เป็นใจความว่าภิกษุทั้งหลายรูปเป็นอนัตตา คำว่ารูปเป็นอนัตตานั้นก็เป็นการ แสดงถึงความจริงระดับที่เรียกว่าปฏิวัติความเชื่อที่มีอยู่ในสมัยนั้น แต่ปัญจวัคคีย์นั้นท่านเข้าใจง่ายนะเพราะว่าท่าน ได้ทำลายสักกายทิฏฐิไปแล้ว ท่านก็เห็นว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนจริงๆแล้ว เพียงแต่ว่ายังไม่สามารถบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ได้เท่านั้นเอง เพราะเมื่อแสดงไปแต่ละข้อเนี่ย ท่านปัญจวัคคีย์เข้าใจ แล้วเมื่อถึงจุดที่พระเจ้ารับสั่งถามท่านก็ตอบได้ ประเด็นที่น่าทำความเข้าใจก็คือว่าประเด็นคำว่าอนัตตา คำว่าอนัตตานั้นแปลว่าไม่ใช่ตัวใช่ตนไม่เป็นตัวเป็นตนไม่มีตัวมีตน มันเนื่องจาก พวกพราหมณ์ก็สอนเรื่องอัตตากันอยู่ หมายความถ้าพวกพราหมณ์ไม่สอนเรื่องอัตตาเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องบัญญัติคำว่าอนัตตาขึ้นมา อนัตตาก็บัญญัติตรงกันข้ามกับอัตตาของพราหมณ์นั่นเอง พราหมณ์ก็ถือว่าสรรพชีวิตทั้งหลายในโลกเนี่ย มันเป็นหน่วยย่อยมาจากหน่วยใหญ่คือปรมาตมัน แล้วก็มากลายเป็นชีวิตแต่ละคนเนี่ยเรียกว่าอัตตา นะสมัยโบราณเราจะเห็นว่าอาจจะใช้สรรพนามตัวเองเรียกว่าอัตโน แล้วก็ อย่างที่พระเรียกว่าอาตมาเนี่ยที่จริงก็ เป็นตัวแทนอัตตาอย่างหนึ่งเหมือนกันเป็นสมมติเรียกนะฮะสมมติเรียกเป็นสรรพนามเรียก และอัตตาในลักษณะนั้นนะพอถึงจุดหนึ่งท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ แล้วก็เกิดเบื่อหน่ายในสังสารวัฏ บำเพ็ญเพียรทางจิตก็ พอจิตบริสุทธิ์ก็เข้าไปรวมกับ ตัวปรมาตมันเหมือนเดิม แล้วก็จะอยู่เป็นสุขอย่างนั้นในชั่วนิรันดร ก็แสดงว่าสิ่งเหล่านั้นโดยธรรมชาติแล้วมันไม่มีอยู่จริง ถ้ามีก็เป็นเพียงแต่ว่า มีพรหมบางตนที่ ท่านบำเพ็ญเพียรมา จนบรรลุ ฌานนะฮะจนบรรลุฌานแล้วก็ไปบังเกิดในรูปพรหม แล้วเข้าใจว่าตัวเองเที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืนไม่แปรผันเพราะอายุพรหมมันนานมาก นานก็เล่นกันเป็นแสนปีเป็นไม่รู้กี่ปีนะฮะ แต่นับปีเราก็นับกันมหาศาลนะ เพราะอายุนานๆอย่างเงี้ยมัน เหมือนกับเราเกิดมาสมมติเราเกิดมา แล้วเราไปเห็นภูเขาหิมาลัย ต่อมาเราตายไปหมุนวนไป เอาสักหมื่นชาติหนึ่งเนี่ย ก็ยังเห็นภูเขาหิมาลัยอยู่ ก็เข้าใจว่าภูเขาหิมาลัยเที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืนไม่แปรผัน แต่จริงภูเขาหิมาลัยมันก็เปลี่ยนแปลงไป ไม่คงที่เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่า ระยะเวลามันยังสั้นอยู่เท่านั้นเอง จึงเห็นการสลายไปของภูเขาหิมาลัยไม่ได้ แต่สมมติเรา อีกหมื่นชาติเนี่ยภูเขาหิมาลัยก็คงจะเตี้ยลงนะฮะ คงจะเตี้ยลงแล้วก็สึกกร่อนผุพังไปเยอะ ถึงจุดหนึ่งก็อาจจะหมดไป ของที่เที่ยงแท้ยั่งยืนจึงไม่มีโดยธรรมชาติแม้แต่โลกเองมันก็ต้องถึงคราวแตกทำลายไปในโอกาสใดโอกาสหนึ่งซึ่งก็คงจะอีกหลายล้านปีนะ มันก็แสดงว่ามันไม่มีอะไรที่ถาวรยั่งยืน แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่า เราไม่สามารถบังคับให้ ชีวิตร่างกายเราเนี่ยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างโน้นตามที่เราต้องการได้ แล้วก็ตรงกันข้ามกับความเชื่อเรื่องอัตตาดังกล่าวแล้ว คือไม่มีอัตตาในลักษณะอย่างนั้น แต่การไปเกิดแล้วก็อยู่นานๆเนี่ยมันมีโดยธรรมชาติมันมีมาก่อนสมัยพุทธกาล สมัยพุทธกาลไม่ได้สอนเพื่อให้ไปเกิดนะสอนเพื่อให้ไม่ต้องเกิดอีกต่อไป ในผลสูงสุดก็คือการบรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ยเป็นการที่ไม่ต้องเกิดอีกต่อไป แล้วก็ เมื่อเราย่อยออกไปแล้วเนี่ยฮะย่อยไปแล้วในร่างกายของเราเนี่ย ก็ประกอบด้วยส่วนใหญ่ๆอยู่สองส่วน ก็คือกายกับจิต แล้วกายกับจิตนี่พอแยกออกไปอีกที่หนึ่ง ก็กลายเป็น รูปกายก็กลายเป็นรูปอันนั้นก็กลายเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วพอย่อยไปย่อยไปย่อยไปเนี่ยทั้งส่วนรูปก็เป็นอนูปรมาณูไป ส่วนนามก็ย่อยไปก็หายไป เพราะว่าแต่ละอย่างมันเกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัยนะเมื่อเหตุปัจจัยให้เกิดเขาก็เกิดเมื่อเหตุปัจจัยดับเขาก็ดับ นั่นก็แสดงให้เห็นว่า อัตตาตัวตนที่ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเกาะกลุ่มก็เรียกคณะสัญญาคือการกำหนดหมายในความเป็นก้อนเป็นกลุ่ม แล้วเราก็ไปเข้าใจว่ามันเป็นตัวตนที่ถาวรยั่งยืนไม่แปรผัน ซึ่งในแง่ของความเป็นจริงแล้วเนี่ย ไม่มีตัวตนในลักษณะอย่างนั้น อีกประการหนึ่งก็คือเราไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรอย่างแท้จริง เราอาจจะพูดว่าสิ่งนั้นเป็นของเราเป็นเราเป็นตัวเป็นตนของเราไอ้นั่นของเราไอ้นั่นของเราอะไรต่ออะไรก็ว่ากันไป เป็นอาการการบ่นเพ้อไปเฉยๆว่าในแง่ของความเป็นจริงแล้วไม่มีอะไรที่เป็นของเราจริงสักอย่างเดียว ในที่สุดเราต้องทิ้งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไป ดังนั้น ที่ท่านกล่าวเอาไว้ว่า เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกจะไหน จะมามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา มันแสดงให้เห็นว่าเอาก็จริงมันไม่มีอะไรเป็นของเราเลยสักอย่าง แม้แต่ตัวเรายังไม่เป็นของเรา นับประสาอะไรกับของนอกกายที่มันจะเป็นของเราได้ นี่ก็คือความเป็นอนัตตาใน ความหมายทางพระพุทธศาสนา หมายความว่ามันตรงกันข้ามกับอัตตาความเชื่อทั้งหมดที่เกี่ยวกับอัตตาเนี่ยอธิบายว่ายังไงไม่มีลักษณะอย่างนั้นอย่างแท้จริง มีโดยสมมติบัญญัติมีโดยกาลเวลาระยะหนึ่งเนี่ยมันก็มีได้นะในแนวสมมติมันมีไม่ได้ แต่ในแนวของตัวตนที่ถาวรยั่งยืนอย่างที่เขาอธิบายไว้เนี่ยมันไม่มีอยู่อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นดังหนึ่งกล่าวว่ารูปนี้เป็นอนัตตา แต่คำว่ารูปเองก็ยังมีนัยยะที่ น่าศึกษาแล้วก็วิจิตรพิสดารออกไปเป็นอันมากเช่นเดียวกัน ท่านแสดงไว้ถึงรูป28เป็นมหาภูตรูป4เป็นอุปาทายรูป24แล้วพวกรูปเหล่านั้นเองก็ยังย่อยออกไปได้อีกจนในที่สุดมันก็ ไม่เป็นเราไม่เป็นของเราไม่เป็นตัวตนของเราดังที่กล่าวนั่นเอง ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้โดยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี